ปัจจุบันเนี่ยเราได้ launch ซอฟต์แวร์แพลตฟอร์มที่เป็นของเราเอง แล้วมีลูกค้าจริงตอบโจทย์ได้จริงลูกค้าใหญ่ๆ ด้วยนะครับในเมืองไทยเนี่ยสามแพลตฟอร์ม มีชื่อว่า Blendata ทำธุรกิจ และเป็นแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับการ run ประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่หรือที่เรียกว่า Big Data เรามี บริษัทที่เรียกว่า Insight Era นะครับทำ Digital Marketing หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับ MarTech ทำ Social Listening จับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ได้ เรามีบริษัทแอปพลิเคชันที่เรียก Space พัฒนาโดยบริษัท m w o r d บริษัทลูกของเราเนี่ยช่วยจัดการเป็น PropTech ครับช่วยจัดการบริหารจัดการเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ทั้งเช่าขายจองซื้อ ซึ่งก็ได้รับ การตอบรับที่ดีนะครับเราบริหารอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยมากกว่า 1 ล้านตารางเมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ความก้าวหน้าจากอดีตเริ่มออกเดินทาง เมื่อเราปฏิวัติอุตสาหกรรม สร้างพลังงานจากกลจักรแทนพลังงานของชีวิต ทั้งผลิตกระแสไฟฟ้า ขับเคลื่อนการผลิต ข้ามสู่การปฏิวัติครั้งใหม่ การมาของคอมพิวเตอร์ ชิปขนาดเล็ก ควบคุมเครื่องจักรขนาดใหญ่ทำทุกอย่างได้แทนมนุษย์ด้วยหุ่นยนต์ มันเยี่ยมมากแล้ว แต่เรายังก้าวต่อสู่การปฏิวัติไอทีเทคโนโลยีดิจิทัล กลายเป็นสมองแทนเรา เชื่อมเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆ ผ่านโครงข่ายอินเทอร์เน็ต เร่งทุกอย่างในโลกให้หมุนเร็ว ยิ่งกว่าโลกหมุนรอบตัวเอง ไม่ว่าจะการผลิต การตลาด การเงิน ไปจนถึงการค้าทั่วทั้งโลก นี่คือการเข้าสู่การปฏิวัติดิจิทัลของโลกยุคใหม่ ที่ใครไม่อยากตกขบวนก็ต้องปรับตัวให้ทันสำหรับธุรกิจที่ต้องการเติบโตและไปต่อในยุคดิจิทัล เราคือ GABLE Tech Enabler ที่พร้อมนำความก้าวล้ำทางเทคโนโลยี ไปยกระดับธุรกิจคุณด้วย Data Life Cycle เริ่มจากการเก็บเกี่ยวข้อมูล การใช้งานข้อมูล เพื่อนำพลังของข้อมูลมาสร้างคุณค่าใหม่ เพื่อเร่งธุรกิจของคุณให้เติบโตไปอย่างถูกทิศทาง และสามารถรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงที่รอคุณอยู่ข้างหน้าได้ วันนี้ครับ GABLE จะร่วมสร้างอนาคตกับธุรกิจของคุณให้พร้อมในโลกธุรกิจดิจิทัล Harvest เริ่มจากระบบ IT พื้นฐานที่คุณไม่อาจมองข้ามได้ เพราะหากคุณไม่พร้อมในภาวะ Digital Disruption คุณต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายสูงมาก และมันย่อมดีกว่า คุ้มค่ากว่า ที่คุณจะปรับเปลี่ยนระบบงานที่ช่วยเพิ่มผลผลิตและประสิทธิภาพได้มากกว่า อย่างราบรื่นไม่มีสะดุด ให้คุณพร้อมเติบโตและไปต่อได้เลย Storage เมื่อธุรกิจคุณโตขึ้น ข้อมูลที่มีค่าจากหลายส่วนงานของคุณก็โตขึ้น มันเสี่ยงมาก ถ้าคุณไม่เก็บข้อมูลที่มีมูลค่าสูงไว้ในที่ที่ปลอดภัย Data Center Modernization ของ GABLE ช่วยจัดการข้อมูลที่มีค่าของคุณ อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย พัฒนาจาก Data Center ไปสู่คลาวด์ที่เพิ่มศักยภาพให้คุณบริหารข้อมูลได้รวดเร็วกว่า ด้วยต้นทุนการแข่งขันได้มากกว่า มาพร้อม Cloud Technology Platform ที่ช่วยให้คุณสามารถจัดการข้อมูลจากทุกที่ทุกทางได้อย่างเป็นระบบ Protect แต่ด้านมืดของโลกดิจิทัล ข้อมูลของคุณก็มีความเสี่ยงจากภัยไซเบอร์ที่อันตราย และรายล้อมคุณอยู่ทุกขณะ GABLE ในฐานะผู้นำด้าน Cyber Security จะช่วยให้คุณพร้อมเสมอด้วยเกราะป้องกัน งานระบบ และข้อมูลของคุณให้ปลอดภัย และวางใจได้ Utilize หลายธุรกิจถึงเวลาที่ต้องทำ Digital Business Transformation ปรับเปลี่ยนจากระบบ Manual มาเป็นระบบ Automation เชื่อมโยงข้อมูลทุกส่วนเข้าด้วยกัน ให้บริหารจัดการได้รวดเร็วแม่นยำ ทั้งเชื่อมโยงให้การบริหารงาน Front Office ทำได้โดยง่าย และมีประสิทธิภาพยิ่งกว่าเดิม ด้วย Digital Product Development Service ของ GABLE Harness สุดท้ายคือข้อมูลทางการตลาด ข้อมูลพฤติกรรมของผู้บริโภคยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว Data and Analytics จะช่วยจับข้อมูลมหาศาลนี้มาทำการวิเคราะห์ในทุกแง่มุม เพื่อให้คุณตัดสินใจได้อย่างถูกทางและแม่นยำ ยิ่งไปกว่านั้น หากธุรกิจคุณต้องการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันในยุคดิจิทัลให้ได้ คุณยังต้องมี 3 สิ่งต่อไปนี้ด้วย คุณต้องมี AI กับ Big Data ที่จะช่วยให้คุณจับตลาดได้เร็วและบ่อยกว่า ด้วย Blend Data Platform ของ GABLE ให้คุณเข้าถึงข้อมูลที่สามารถต่อยอดธุรกิจคุณได้ง่ายและรวดเร็วกว่า คุณต้องมี MarTech เทคโนโลยีที่ช่วยให้คุณจับพฤติกรรมใหม่ๆ ของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลาด้วย Insight Era ของ GABLE ให้คุณเข้าถึงและตอบสนองลูกค้าได้ดีกว่า และเร็วกว่าคู่แข่ง เทคโนโลยีเพื่อบริหารจัดการพื้นที่ของคุณ ทั้งบนโลกจริงและโลกเสมือน ด้วย mVerge Space Platform ของ GABLE ที่ให้คุณสร้างและกำหนดพื้นที่ให้ผู้เช่า ออกแบบร้านค้า โฆษณา และขายสินค้าบนโลกจริง และโลกเสมือนไปพร้อมๆกัน ด้วย 5 โซลูชันชั้นนำที่มาพร้อมกับแพลตฟอร์มการสร้างโอกาสทางดิจิทัลใหม่ๆ อย่าง Blend Data Insight Era และ mVerge ครับ GABLE เราคือ Tech Enabler ที่พร้อมยกระดับธุรกิจคุณให้ก้าวสู่ยุคดิจิทัล ยุคที่เต็มไปด้วยความท้าทายของการเติบโตที่ไร้ขีดจำกัด เมื่อโลกดิจิทัลคือโอกาส เราจะสร้างอนาคตด้วยกัน GABLE
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนฤพล กิติสัญยม ผู้สื่อข่าวอาวุโสจากหนังสือพิมพ์ทันหุ้นนะครับ วันนี้จะนำท่านมาพบกับ IPO น้องใหม่ที่กำลังจะเป็นป้ายแดงในส่วนของตลาด SET นะครับ วันนี้เรามาพบกับท่านผู้บริหารของคุณในส่วนของ GABLE คือ
สวัสดีอีกครั้งนะครับ ผมชัยยุทธ ชุณหชานะครับ เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท GABLE จำกัดมหาชนครับ
ก่อนอื่นต้องให้คุณชัยยุทธในส่วนของ พูดถึงภาพธุรกิจนิดนึงว่า GABLE ของเราเนี่ย ธุรกิจเป็นลักษณะไหน แล้วก็เพื่อให้นักลงทุนเห็นภาพว่า GABLE เราทำอะไรบ้างนิดนึง
ครับ GABLE นะครับจริงๆ หลายท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ เพราะว่าเราเป็นธุรกิจแบบ B2B นะครับ จริงๆ เราตั้งอยู่ใน อุตสาหกรรม IT แห่งประเทศไทยของประเทศไทยเนี่ยมายาวนานกว่า 30 กว่าปีแล้วนะครับเราเป็นคนที่ทำตั้งแต่ช่วงต้นเนี่ยเราวางรากฐานโครงสร้าง IT ให้กับธุรกิจในประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นเราก็ได้ผันตัวเองเพื่อมาช่วยให้ธุรกิจเนี่ยสามารถใช้งานจากสิ่งที่เขาลงทุนไปแล้ว โดยการเอาแอปพลิเคชันระดับโลกอย่างเช่น Oracle เข้ามา implement ให้กับธุรกิจไทยเช่นกันนะครับแล้วเราเองยังช่วยในการทำ Digital Transformation ในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าการที่เรามีโซลูชันแบบครบวงจรเนี่ยตั้งแต่การช่วยคิดจนถึงการ implement ทำให้เกิดขึ้นได้จริงเนี่ยนั่นคือจุดแข็งที่ทำให้เราเติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะครับและในปัจจุบันเองเรา positioning ตัวเองเป็น Tech Enabler นะครับซึ่งคำว่า Tech Enabler เนี่ยสามารถอธิบายความหมายได้สมมติแยกเป็น 2 คำก่อนว่าคำว่า enabler คือคนที่สามารถทำสิ่งต่างๆ ให้เกิดขึ้นจริงได้ พอเราเอา Tech เข้ามารวมกันเนี่ยแปลว่า GABLE คือคนที่สามารถเอาเทคโนโลยีทันสมัยต่างๆเนี่ยมาทำให้ธุรกิจไทยเนี่ยสามารถก้าวเข้าไปสู่ในโลกของดิจิทัลได้อย่างสมบูรณ์แบบและเกิดขึ้นได้จริงด้วยครับ
ถามในส่วนของตัวขยายความครับกลุ่มลูกค้าของหลักๆของเรามีในส่วนไหนบ้างครับแล้วก็ ภาพของนักลงทุนที่จะเข้าใจในส่วนของธุรกิจเรา GABLE เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ กลุ่มธุรกิจในเมืองไทยนะครับต้องเรียนว่ากลุ่มที่สามารถมีความ spend เขาเรียกว่า IT spending คือมีความสามารถในการลงทุนทางด้าน IT ได้สูงเนี่ยในประเทศไทยมีอยู่ 5 อุตสาหกรรมนะครับนั่นคืออุตสาหกรรมที่เราเรียก FI ก็คือมีวงการแบงก์ insurance เป็นต้นนะครับวงการการเงิน วงการภาคบริการ
อือฮึ
Telco Energy แล้วก็ภาคการศึกษา ทั้ง 5 กลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ย
อืม
GABLE มี footprint หรือมีฐานรากของลูกค้าที่สำคัญมาอย่างยาวนานนะครับและปัจจุบันเนี่ยอุตสาหกรรมอย่างเช่น
อืม อือฮึ
Healthcare
อือฮึ
หรือ Transportation เนี่ยก็กำลังมาแรง เราเองก็มี sales team ที่จะเข้าไป
อืม
cover ใน area ต่างๆ เหล่านั้นมากขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้ว
อืม
GABLE เนี่ยมีลูกค้าในหลากหลายอุตสาหกรรมมากๆนะครับ เพราะว่าธุรกิจของเราอย่างที่เรียนครับว่าเราทำ นอกจากวางโครงสร้างพื้นฐานทาง IT แล้วเนี่ย
ครับ
เราได้ทำ Digital Transformation ที่เป็นแบบครบวงจร
อืม
ซึ่งเป็นไม่กี่เจ้าในประเทศไทยนะครับที่มี
อืม
Scale Developer เนี่ยมากกว่า1,000คน
อืม
ซึ่งเราทำให้เราสามารถเนี่ยรับโปรเจกต์ขนาดใหญ่ทั้งภาครัฐและเอกชนได้เป็นอย่างดีนะครับนั่นคือสิ่งที่เราแตกต่างจากหลายๆเจ้าครับ
ฐานลูกค้าหลักๆถ้าเป็นสัดส่วนโครงสร้างรายได้หนึ่งว่าเรากลุ่มไหนจะเป็นกลุ่มที่มีรายได้มากที่สุดอะครับและลำดับตามมา
ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มการเงินกลุ่มธนาคารกลุ่ม insurance FI ที่เราเรียก FI นั่นจะเป็นกลุ่มหลัก
อืม
เพราะว่าสาเหตุก็คือกลุ่มนี้มีความต้องการทาง
อือฮึ
IT สูงนะครับแล้วก็มี spending ทางด้านนี้สูง ซึ่งเราก็จับตลาดที่กำลังเติบโตอย่างมีนัยยะ ที่เหลือก็อย่างกลุ่มของ telco กลุ่มของ Energy
อือฮึ
กลุ่มของภาคการศึกษาเนี่ยก็
อือฮึ
สัดส่วนก็ไล่เรียงกันมาครับ
อยากให้พี่จ๊อบช่วยขยายความส่วนของ Tech Enabler นิดนึงว่ามันคืออะไรเพื่อให้นักลงทุนเห็นภาพหนึ่งว่า ธุรกิจของเรามาในส่วนด้านนี้จะเป็นยังไง
ครับ ผมคิดว่าถ้าเอาเป็นภาษาที่เราเข้าใจกันง่ายๆนะครับนั่นคือการที่ทำยังไงให้ ให้ธุรกิจไทยเนี่ยสามารถก้าวข้ามเข้าสู่โลกของดิจิทัลได้
อือฮึ
ซึ่งในอดีตเนี่ยจะสังเกตว่าเรา process ต่างๆ เรายังทำอยู่ในกระดาษ
อือฮึอือฮึ
efficiency หรือประสิทธิภาพก็จะสู้บริษัทต่างชาติไม่ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่ทุกธุรกิจเนี่ยตอนนี้เราตื่นตัวแล้วตั้งแต่มีโควิดเนี่ยจะชัดเจนมากๆว่าอย่างยกตัวอย่าง
อืม อือฮึ อือฮึ
พอเราเปลี่ยนเป็นโลกของการทำงานแบบไฮบริด
อือฮึ
ธุรกิจที่ไม่ได้มี IT โครงสร้างพื้นฐานที่รองรับ
อืม
การจัดเก็บข้อมูล การอนุญาตให้พนักงานสามารถทำงานได้จากทุกที่ทุกเวลาเนี่ยเริ่มมีปัญหา
ครับ ครับ อืม
competitor หรือลักษณะการแข่งขันเนี่ยก็จะเริ่มสู้คู่แข่งไม่ได้ นะครับเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เราเข้าไปช่วยให้ธุรกิจเหล่านี้เนี่ยสามารถปรับโครงสร้างของตัวเองนะครับสามารถจัดเก็บข้อมูลได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม อือฮึ อือฮึ
โดยที่เรามี Cloud and Data Center Modernization เนี่ยชื่ออาจจะฟังดูทางการไปนิดนึงแต่นั่นคือการที่เราช่วยธุรกิจเนี่ยสามารถเอาข้อมูลที่ย้ายจากในโลกของอนาล็อกเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกของดิจิทัลอยู่ในระบบ
อือฮึ ครับ อือฮึ
Cloud สามารถเข้าถึงได้นะครับ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยเรายังช่วยให้ข้อมูลเหล่านั้นมีความปลอดภัย
อืม
อย่างวันนี้คุณน้ำคงเห็นว่าเรื่องของ
ครับ
Attack Cyber Security Cyber Threat เนี่ยมันมีข่าวบ่อยมากนะครับ
ใช่ ของเราถ้าเป็นในส่วนของผู้ การป้องกันการก่อการร้ายทางไซเบอร์เนี้ยเราเองมีความสามารถหรือมีจุดแข็งอะไรที่จะช่วยดึงหรือว่าช่วยธุรกิจต่างๆได้ไหม
ครับ เรามี Service แบบ end to end นะครับการที่รักษาความปลอดภัยของข้อมูลเนี่ย
อืม อือฮึ
จริงๆ แล้วเราเริ่มตั้งแต่การที่เข้าไปช่วยธุรกิจ
อือฮึ
ทำ preventive หมายความว่าปกป้องป้องกันไม่ให้สิ่ง
อืม อือฮึ
ที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นนะครับ
อือฮึ
เริ่มตั้งแต่แบบสมมุติว่า
อือฮึ
ทางบริษัทต้องการ service ทางด้านที่เข้าไปวัดความแข็งแกร่งของเกราะป้องกันของตัวเอง ว่าวันนี้ระบบของเราอะแข็งแรงแค่ไหน
อือฮึ ครับ
ในการปกป้อง ภัยไซเบอร์เนี่ยเราก็จะมี test ต่างๆ ให้ว่าจุดโหว่ของคุณอยู่ประมาณนี้นะซึ่งเราสามารถเข้าไปปิดจุด
อืม ครับ
gap ตรงนั้นต่างๆ เหล่านั้นได้นะนอกจากนั้นเรายังทำเรื่องของ
อืม
monitoring ติดตาม
อืม
สอดส่องดูแล 24 ชั่วโมง 7 วันต่ออาทิตย์ อย่างเงี้ยเราก็มี service ทางด้านที่เรียกว่า
อืม
SOC นะครับ
อืม
Security Operating Center เนี่ยเราก็มีตรงนั้นให้บริการ หรือสุดท้ายถ้าเกิดเหตุการณ์ที่วิกฤตเกิดขึ้นเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เราก็มีบริการที่เข้าไปช่วย recovery หรือกู้ข้อมูลต่างๆกลับมาได้
โอ้
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยผมต้องเรียนว่าการระยะเวลาการเข้าไปกู้ข้อมูลหรือ recovery data เนี่ยสำคัญ มาก ๆ นะครับ เพราะว่าจำนวนเวลาที่เสียไปมันคือความเสียหายทางธุรกิจ
อืม ถือเป็นธุรกิจที่น่าติดตามนะเพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าในประเทศไทยเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์นี่ก็
ครับ เป็นเรื่องสำคัญใช่ครับ
ต้องเป็นเรื่องสำคัญมาก ถามด้วยภาพระยะยาวนิดครับกลยุทธ์ในการบริหารงานหลังจากนี้สัก3-5ปีข้างหน้าทาง GABLE มีแนวทางไงบ้างครับอยากให้ช่วยขยายความเพื่อให้นักลงทุนได้มองเห็นภาพธุรกิจมากขึ้น
ครับ ต้องบอกว่าเรื่อง Digital Transformation เนี่ยเราทำมาตั้งแต่ปี 2011 นะครับ ก็คือเป็น 10 ปีแล้วหลายหลายคนอาจจะได้ยินคำ Digital Transformation ย้อนกลับไปประมาณสัก 5-6 ปี
อือฮึ
แต่วันนี้ GABLE เรามอง beyond เรื่องตรงนั้นไปแล้วไอ้ตรงนั้นก็ยังทำต่ออย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เรามองตัวเองว่า value added
อือฮึ
จากการที่เรา เข้าไปช่วยแก้ pain ต่างๆให้ลูกค้า เข้าไป implement งานต่างๆให้ลูกค้าเนี่ยเราเห็นความต้องการที่แท้จริงของเขา
อืม อือฮึ
วันนี้เรามีความคิดว่าถ้า เราเองหมายความว่า GABLE เอง
ครับ
หมายถึงสังคมไทยเองด้วยว่าอยากจะเติบโตทางด้านเทคโนโลยีต่อไปอย่างยั่งยืนเนี่ยเราควรจะยืนด้วยขาของเราเองนะครับดังนั้นเรามี core business ที่ 3 ที่มีชื่อว่า software platform ที่เราริเริ่มมาตั้งแต่ประมาณสักปีกว่าๆเกือบ 2 ปีแล้วนะครับว่าเราอยากจะพัฒนาซอฟต์แวร์ ที่สามารถตอบโจทย์ธุรกิจไทยได้ นะครับแล้วก็ เอาจริงๆแล้วเราอยู่ใน area ที่ถูกต้องอ่ะแล้วเรามีคนน้องๆที่มีศักยภาพที่จะสร้างสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นได้ ซึ่งเราได้เริ่มทำแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราได้ launch ซอฟต์แวร์แพลตฟอร์มที่เป็นของเราเอง แล้วมีลูกค้าจริงตอบโจทย์ได้จริงลูกค้าใหญ่ๆด้วยนะครับในเมืองไทยเนี่ยสามแพลตฟอร์ม มีชื่อว่า Blend Data ทำธุรกิจและเป็นแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับการ run ประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่หรือที่เรียกว่า Big Data
ครับ
เรามี บริษัทที่เรียกว่า Insight Era นะครับทำ Digital Marketing หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับ MarTech ทำ Social Listening จับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ได้ เรามีบริษัทแอปพลิเคชันที่เรียก Space พัฒนาโดยบริษัท MWord บริษัทลูกของเราเนี่ยช่วยจัดการเป็น PropTech ครับช่วยจัดการบริหารจัดการเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ทั้งเช่าขายจองซื้อ ซึ่งก็ได้รับ การตอบรับที่ดีนะครับเราบริหาร อสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยมากกว่า 1 ล้านตารางเมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้ง 3 แพลตฟอร์มเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นตัวต่อยอดที่สำคัญ และเป็นตัวอย่างที่ดีว่าการที่เราสามารถพึ่งพาแล้วยืนอยู่บน เขาเรียกว่าความสามารถของตัวเองได้ เราสามารถโตต่อในระยะยาวได้ครับ
เรามีการวางเป้าหมายระยะยาวไหมว่าพอร์ตลูกค้าหรือ Market Share ธุรกิจเราสัก3-5 ปีเนี่ยเราจะขยับขึ้นเป็นเบอร์ไหนเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ เราก็อยู่ใน top top อยู่แล้วนะครับ
ครับ
วงการไอทีเนื่องจากเราอยู่มานาน เรามีลูกค้าจำนวนมากเนี่ย
อือฮึ
การทำ Digital Transformation เนี่ยผมคิดว่าเราก็เป็น Big Name อยู่ตรงนั้นแหละ
อือฮึ อือฮึ
แต่สิ่งที่เราอยากจะขยับเพิ่มเติมคืออย่างที่ผมเรียนครับว่าไอ้ตัวซอฟต์แวร์แพลตฟอร์มเนี่ยทำยังไงให้แพลตฟอร์มของเราเนี่ยเป็นที่นิยมมากขึ้น
อืม ครับ อืม ครับ
ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น
อืม
และเราจะมีแพลตฟอร์มใหม่ๆ ที่ออกมาตอบโจทย์ตลาดในแต่ละ area มากขึ้น ผมคิดว่าอันนั้นเป็นเป้าหมายที่สำคัญอันที่
อือฮึ
1 อันที่
อือฮึ
2 คือผมคิดว่าเราอยู่ใน relationship แบบ
ครับ
client vendor คือเหมือนกับลูกค้าแล้วเราก็เป็นคน เป็น vendor ให้อย่างเงี้ย
ครับ
ผมคิดว่าการเติบโตต่อไปในอนาคตนะครับ tech เนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในเกือบๆทุกวงการ
อืม
ดังนั้นถ้าเราเอาความสามารถทางด้านเทคโนโลยีของเราเนี่ยไปประยุกต์ใช้ร่วมมือกับลูกค้า partnership กับลูกค้าของเรา
อืม
อาจจะเปลี่ยนจาก vendor client relationship เปลี่ยนมาเป็น partnership แทนเนี่ย
อืม
แล้วไปหา new S curve ทำธุรกิจใหม่ๆด้วยกันโดยใช้เทคโนโลยีเนี่ยผมคิดว่านั่นก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เราสามารถเติบโตได้
อืม ปัจจุบันเรามีฐานลูกค้ามากน้อยแค่ไหนครับแล้วก็ ระยะยาวเรามองว่าสัก3ปีอย่างเงี้ย โอกาสที่ฐานลูกค้าจะขยับเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนเอ่ย
ครับ จริงๆ วันนี้เรา cover ฐานลูกค้าระดับลูกค้าขนาดใหญ่แล้วกัน enterprise level แล้วกันนะครับ
ครับ อือฮึ
เรามีลูกค้า active active อย่างเดียวนะครับพันบวก
ครับ อืม
มากกว่าพันราย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ครับ อือฮึ
ถ้าถามว่าเราจะขยายธุรกิจตรงนี้ยังไงจริง
อือฮึ
ๆ บริษัทประเทศไทยเองไม่ได้ใหญ่มากผมว่าบริษัทขนาดใหญ่เรา
ครับ
cover ส่วนใหญ่อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ แน่นอนเราก็พยายามจะแผ่ขยายไปให้ครบ
อือฮึ
ทุกๆ industry แต่ในขณะเดียวกันเราอาจจะมอง Segment ที่ขยับลงมานิดนึง เช่น
อ๋อ
SME นะครับนั่นคือสิ่งว่ากลับมาที่เรื่องเดิมครับว่า
ครับ อือฮึ
ซอฟต์แวร์แพลตฟอร์มเนี่ยถ้าเราพัฒนาเอง
อือฮึ
ด้วยต้นทุนของคนไทยเนี่ย
อืม ครับ
SME level เราสามารถเข้าไปช่วยเขาได้ด้วย
อืม
ไม่ใช่แค่ enterprise level อย่างเดียวที่สามารถมีความสามารถในการใช้ราคาของแพลตฟอร์มต่างประเทศ
อือฮึ อืม
ผมคิดว่าดังนั้น strategy ที่เราอยากจะไปก็คือว่าเราอยากจะลงมาช่วย segment ที่มีต้นทุนที่อาจจะน้อยหน่อยที่หมายความว่าเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ
อืม
ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะไปครับ
อืม ถามในแง่ความคืบหน้าการเข้าจดทะเบียนตอนนี้ขั้นตอนถึงขั้นไหนแล้วครับ
จริงๆ วันนี้ก็เรา filing ไปแล้วนะครับกลต approve แล้วนะครับ
อืม
ก็คิดว่า เราน่าจะสามารถ ทำ trading ได้ในน่าจะประมาณไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะครับ
ถามในแง่เงินที่ได้จากการจะขาย IPO ในอนาคตว่าเราจะนำไปใช้ส่วนไหนบ้างครับแล้วก็ภาพปีนี้เนี่ยธุรกิจเรา ยังมีโอกาสเติบโตต่อเนื่องไหมครับ
ครับ ผมคิดว่า growth หรือการเจริญเติบโตของบริษัทเป็นจุดที่สำคัญที่สุดและเป็นสาเหตุหลักของการระดมทุนในครั้งนี้นะครับดังนั้น
อืม ครับ
ส่วนใหญ่ส่วนหลักๆเนี่ยก็จะส่วนหนึ่งก็จะไปลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
develop software platform ที่มี margin สูงมากขึ้นให้กับ portfolio ของเราเองสามารถยืนด้วยตัวเองได้
อือฮึ
หรือเป็นการขยาย
อือฮึ
solution ต่างๆ หรือแม้กระทั่งขยายคน
อืม
นะครับที่มีศักยภาพมากขึ้นมาตอบโจทย์ธุรกิจได้มากขึ้น
อืม อือฮึ
ส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็นไปใช้ใน working cap บางส่วนนะครับ
อืม
แล้วก็ repay loan เพื่อลดต้นทุนของทางบริษัทนะครับ
อืม กลับมาที่อีกคำถามหนึ่งในส่วนของตัวมูลค่าตลาดของตัว ที่ในส่วนอุตสาหกรรมที่ GABLE ดำเนินอยู่นิดหนึ่งว่าแนวโน้มเป็นยังไงบ้างให้นักลงทุนเห็นภาพว่าโอกาสมีมากน้อยแค่ไหนหลังจากนี้
ครับ
ครับ
ถ้ามองในระดับ global นะครับ Digital Transformation เติบโตอยู่ที่ 21% CAGR มองไปจนถึงปี 2027 นะครับแต่สำหรับซูมลงมาเป็นประเทศไทยเนี่ย
อืม อือฮึ
ก็ข้อมูลจาก Gartner เนี่ยก็เราเห็นว่าตัว IT spending
อือฮึ
ของเมืองไทยจะโตอยู่ที่ 14% CAGR เหมือนกันถึงปี
อืม
26 นะครับ
อืม
แล้วการเติบโตเนี่ยเท่าที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นการเติบโตกระจายตัวในแต่ละ
อือฮึ
industry ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น
อือฮึ
double digit
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ industry ก็อย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นทั้ง 5 industry ที่มี
ครับ
top spender อยู่แล้วเนี่ย
อือฮึ
ก็จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับก็ตามนั้นครับ
อืม ถามในส่วนของตัวเงินระดมทุนหลังจากนี้นะครับว่าอยากให้ฉายภาพหนึ่งว่าเราเองจะนำไปใช้ส่วนไหนบ้างครับคร่าวๆว่า เสริมศักยภาพด้านไหนบ้างเพื่อให้นักลงทุนเห็นว่าการที่เขาจะต้องใส่เงินลงทุนเข้ามาเนี่ยเพื่อโอกาสการเติบโตเป็นอย่างไร
ครับ ส่วนหนึ่งแน่นอนครับ เราต้องการขยาย portfolio ของเรานะครับเราต้องการ
ครับ
stay ahead of the game ปัจจุบันเรามี
อือฮึ
5 solution
อือฮึ
portfolio ที่สำคัญ เราต้องการเพิ่ม solution ที่ 6 7 8 9 เป็นต้นนะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเพิ่มศักยภาพของคนของเรา
ครับ
ทั้ง capability และ capacity นะครับ
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้สำคัญเพราะว่าต่อให้ scale เราพันกว่าคนแล้วเนี่ยแต่ demand วันนี้ในตลาดเนี่ยเยอะมากเพราะจะเห็นว่าการเติบโตทางด้าน
อือฮึ อืม
IT เนี่ยเป็นไปอย่างมีนัยยะ
อืม
เราจำเป็นต้องเพิ่มศักยภาพตรงนี้
อืม
ส่วนในเรื่องของ Margin เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราเดินมาด้วยซอฟต์แวร์แพลตฟอร์มที่เป็นของเราเองเนี่ยเราเดินมาได้ถูกทางอยู่แล้ว
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เราต้องการที่จะเพิ่ม อาวุธในหรือแพลตฟอร์มใหม่ๆใน area นั้นนะครับเพื่อการสร้าง
ครับ
margin ที่สูงขึ้นในอนาคต
อืม
ซึ่งเราอาจจะมองทั้งเรื่องของการ develop เอง การทำ M&A การทำ
อือฮึ
business development อย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับ ถามในส่วนนโยบายปันผลนิดนึงว่าเข้ามานักลงทุนก็ต้องสนใจเรื่องนี้ด้วย
ครับ
เรามีนโยบายปันผลยังไงบ้างครับ
นโยบายปันผลของเราไม่ต่ำกว่า 50%
อือฮึ
นะครับในแต่ละปี ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ direction ของหรือมติของบอร์ดในแต่ละปีด้วยครับ
ครับจากนี้คงจะให้ทางคุณจ๊อบฝากอะไรถึงนักลงทุนเกี่ยวกับหุ้น GABLE นิดนึงครับ
ได้ครับ ก็สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ว่าถ้าในอนาคต บางท่านอาจจะเลือกตัดสินใจในธุรกิจเทคโนโลยีนะครับ
อือฮึ
ผมคิดว่ามันประกอบกันด้วย 2 ส่วน ส่วนแรกคือเกิดจากความฝันของนักคิดนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากผลลัพธ์ของคนที่ทำได้จริง นะครับ GABLE เองเป็นคนที่ทำทั้ง 2 สิ่งที่ว่านี้ได้นะครับ เพราะเราก็คือ Tech Enabler แล้วเราก็เชื่อครับว่าพลังของ เทคโนโลยีเนี่ยอยู่ที่การนำเอาไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับเพื่อคุณภาพชีวิตของพวกเราที่ดีขึ้น เพื่อธุรกิจที่สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน และเพื่อสังคมที่ดีกว่าที่เคยเป็นมานะครับ และเนี่ยครับคือสิ่งที่ GABLE เนี่ยยึดถือแล้วก็เป็น objective หลักที่เราต้องการจะเติบโตต่อไป เพื่อจะพัฒนาชีวิตดิจิทัลของพวกเราทุกคนเนี่ยให้เป็นไปได้และก็ง่ายดายยิ่งขึ้นครับ
ถ้าให้ฝากทิ้งท้ายอยากให้พูดในส่วนของตัวที่ทำให้ว่านักลงทุนว่านึกถึง GABLE นึกถึงอะไรครับ
We are Tech Enabler ครับ เราสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวเรื่องเทคโนโลยีให้เป็นจริงได้
และวันนี้ก็ในส่วนของ GABLE ก็ได้จบลงไปนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยหากมี IPO น้องใหม่ตัวไหนน่าสนใจเนี่ยคงต้องฝากนักลงทุนในส่วนต่างๆเนี่ยช่วยติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณจ๊อบนะครับที่มาให้สัมภาษณ์
ได้ครับยินดีครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ